ไอแฮมไอแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว ROM Classic ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิว ไอ ดี ของผมอีกเช่นเคยครับผมก็เป็นตัวของ Nike นะครับผมที่จะเรียกได้ว่าตอนนี้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นมาแบบ แบบเห็นภาพได้ชัดจริงๆอ่ะคือผมอ่ะเพิ่งเอ่อหาตังค์ได้เอาใช้คำว่าหาตังค์ได้แล้วกันนะ ผมเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินวิธีการหาเงินแบบ สิบ เอ็ม บวกๆใน หนึ่ง สัปดาห์แบบ easy easy ครับผม ซึ่งใน วิธีการหาเงินแบบนั้นอ่ะผมสามารถหาเงินได้ในครั้งครั้งนั้นนะประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ทุกคนประมาณ ยี่สิบ เอ็ม เว้ยคือได้ของดีมากนะผมพอเราได้เงินมาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็มาทำตัวละครซื้อของมาตกแต่งเนี่ยทำให้ตัวของตัวละครของเราเนี่ยมีความเก่งมากขึ้นนะครับแล้วตอนนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าไนคีของเราตีเป็นแสนแล้วทุกคนโอ้โหแม่เจ้าโว้ยฮะแต่ว่าไอ้ที่คำว่าเป็นแสนเนี่ยมันต้องมีตัวของ buff จากตัวของพระนะครับดังนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลง detail ตรงนั้นเยอะนะครับวันนี้ถ้าเรามี buff ที่พึ่งพาตัวเองได้เลยเนี่ยมันจะตีประมาณ rate ๆนะครับผมประมาณสักแถวแถวหกหมื่นถึงแปดหมื่นได้เลยทุกคนโคตรโหด <laughs> โหดมากมันขึ้นอย่างว่าเราถ้าเราไปเจอพวกบอสหรือไปเจอพวกอะไรเนี่ยมันจะตีแรงมากหรือไปแก่แต่ว่าถ้าแบบมาตีแบบปกติเนี่ยมันก็จะ damage แบบนิ่งๆนะครับผม สี่หมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นเงี้ยแต่ถ้าเจอบอสก็หลักแสนก็มีเหมือนกันครับผมโหดมากโหดมากๆ <laughs> ก็มาดูในเรื่องของการใส่ของของผมก่อนว่าเอ้ยใน episode เนี้ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะผมอ่ะคือตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่ตีขึ้นบวกสิบสองได้ทุกคนอ่ะจริงๆนะคือผมไม่สามารถ refine บวกสิบสองได้เพราะว่ามันใช้งบประมาณที่เยอะมากๆสมมติว่าอ่าจาก refine สมมติแล้วกันเนาะยกเคสแล้วกันถ้าผมเอ่อทำเป็นบวกสิบเอ็ดเนี่ยมันใช้งบประมาณที่โคตรจะเยอะทุกคนอ่าเงินตีเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เนาะกับไอไอหินหินทอยหล่อเนี่ยเกือบเกือบสี่แสนนะทุกคนแค่บวกสิบเอ็ดเนี่ยก็ปาไปล้านกว่าแล้วแบบแกฉันไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นน่ะ <laughs> แล้วก็อันเนี้ยนะครับผมคือทุกชิ้นเนี่ยผมพยายามจะไล่บวกสิบสองนะเว้ยแต่มันไม่ไหวจริงๆมันโหดเกินนะทุกคนมันมันไม่ไหวจริงๆลองตีสภาพกลมๆไปว่าอ่าชิ้นละล้านห้าแล้วกันคลิกคลิกคลิกละล้านห้าทุกคนโอ้โหแบบเรียกได้ว่าจนนะฮะคือผมเป็นสายแบบฟรีฟรีประมาณนึงเลยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบบ มันมันบวกสิบสองยากจริงอะ <laughs> ประมาณนั้นละกันเนาะไอเทมที่มีการเปลี่ยนมาก็จะเป็นตัวของเครื่องประดับนะครับอันนี้ก็เป็นจากร้านค้านะครับผมเป็นตัวของร้านค้าแฟชั่นเนาะแล้วก็เออเป็นตัวของปากหมา <laughs> ปากกระดูกปากกระดูกแล้วกันนะครับไอปากกระดูกตัวนี้ผมก็เพิ่งได้จากการแบบเหมือนคล้ายไปซื้อแผ่นนะครับผมไปซื้อแบบแล้วก็ craft ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งปากกระดูกเนี่ยหรือปากหมาเนี่ยมีคนแนะนำเยอะมากนะผมอ่ะแล้วก็จะเป็นปีกนะครับผมอ่าปีกแดงเดวิลนะครับซึ่งผมก็เพิ่งทำมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคลิปเรื่องวิธีการหาต่างๆเดี๋ยวผมทำให้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนนะเออแล้วก็ fairy ผมก็ทำให้แล้วนะครับผมก็ไปดูได้นะครับผมซึ่งเปลี่ยน fairy มาเห็นภาพได้ชัดจริงๆนะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวของแหวนนะครับผมอ่าแหวนผมก็ใส่เป็นแหวนนี้นะครับผมอ่า ก็จะเป็นรองเท้าก็ใส่เป็นรองเท้านี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เสื้อประมาณนี้ครับลักแล้วก็คีนะครับผมอ่า เอ่อ อันนี้เป็นผ้าคลุมเนาะเออเป็นผ้าคลุมอันนี้เป็นเสื้อนะผมประมาณนี้เป็น luck luck แล้วก็ AGI นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของโล่นะครับผมโล่ก็จะเป็นค่า luck นั่นเองนะครับผมอ่ะเอ่อตัวของดาบก็ยังเป็นดาบเดิมนะครับผมก็คือเป็นดาบตัวของดาบดาวตกนะเออผมก็พูดไปแล้วนะครับหน้าก็ประมาณนี้นะครับหน้าเนี่ยผมอยากเปลี่ยนอยู่เหมือนกันแต่ว่ากำลังศึกษาอยู่ว่าหน้าไหนดีนะครับผมแล้วก็คาบกระดูกนะครับผมแล้วก็จะเป็นปีกนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นตัวของหลังหลังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหลังพุดดิ้ง <laughs> ประมาณนั้นนะครับทีเนี้ยที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือรีค่าออฟแมว ไอ้วิธีการรีค่าออฟแมวเนี่ยก็มาเอ่อกดตรงนี้ครับอันสุดท้ายครับผมอ่ะประมาณนี้เวลาที่เรารีค่าออฟแมวอย่างเงี้ยเราก็จะได้ค่า status ออฟรองที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมประมาณนี้คือผมสามารถผมรีออฟแมวได้แบบหนักหน่วงมากคือตอนนี้ที่เป็นออฟแมวหลายคนก็จะนิยมกันก็เป็นพวก เอ็ม เอ ที เค หรือเป็น เอ ที เค อย่างเงี้ยเป็นต้นที่แนะนำกันมาได้หลาย phase เนาะกับไนคีนะครับผมก็จะพยายามหาเป็นตัวของ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค ให้ได้แบบเยอะจะดีมากๆเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม เอ็ม เอ ที เค เอ ที เค อย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค อย่างเงี้ยครับพยายามหาพยายามหาให้ได้นะผมเนี่ยอันนี้เป็น ฮิป เอ จี อย่างเงี้ยเออถ้าเราแบบได้พวก ฮิป เอ จี หรือค่า luck หรืออะไรต่างๆก็เอาได้เหมือนกันถ้าเกี่ยวกับเรื่องของ damage นี่คือเอาได้หมดเลยนะครับผมอย่างอันนี้ก็อันนี้คือผมพยายามจะรีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าแบบ มันไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าทุกคนดูดิเออก็ อืมลองรีดูแล้วกันนะครับ โอเค สักปืบสักปืบ อ่า เอ็ม เอ ที เค อ่ะผมอยากได้เป็น phase ของพวก เอ็ม เอ ที เค เยอะๆนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเสื้อเออผ้าคลุมนะครับเนี่ยเป็น เอ็ม เอ ที เค นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค เห็นไหมจะสังเกตว่าแต่ละออฟเนี่ยผมจะพยายามให้มันมีติด เอ ที เค หรือเป็น เอ็ม เอ ที เค ไว้นะครับเพราะมันจะได้ตีเจ็บๆแล้วก็ตีแรงๆนั่นเองนะครับอืมแต่บางค่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเห็นไหมอันนี้ก็เป็น เอ็ม เอ ที เค เหมือนกันนะครับอืมประมาณนี้อันนี้คือภาพรวมของตัวไอเทมแล้วกันนะครับผมต่อไปใน phase ของ rune กันบ้างนะผมอ่ะ rune นะครับตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะได้ทราบวิธีการหาเหรียญกิลและนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าแต้มกิลเนี่ยมาอัพนะครับผมซึ่งมันทำได้ไม่ยากมากนะผมอ่ะก็สายที่แบบไม่มีเวลาก็สามารถทำได้โซโล่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับผมผมอัพตัวของกิลเนี่ยมาประมาณหนึ่งแล้วยังไม่ได้มีความหวือหวามากทุกคนเนี่ยพยายามอัพแบบประมาณนี้อืม นี่ประมาณนี้มันจะแบ่งเป็นสายบนเนาะสายบนเนี่ยผมอัพเต็มแล้วแล้วก็สายกลางเนี่ยผมก็อัพเต็มแล้วตอนนี้เหลือสายล่างนะผมสายล่างเนี่ยมันมีประมาณสามจุดเนาะจริงๆตัวของเอ่อ auto เอ ที เค อ่ะ auto เอ ที เค รุนแรงเนี่ยมันจะมีประมาณห้าจุดผมว่าผมจะอัพให้มันเต็มเลยนั่นเองนะครับแล้วค่อยไปอัพอย่างอื่นนะฮะประมาณนั้นละกันเนาะเอออันนี้เป็น phase ของ rune ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมต่อไปในเรื่องของ skill กันบ้างเอ่อตัวของ skill นะครับผม skill เนี่ยจริงๆเอ่อถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสงสัยว่าเอ้ยทำไมบางส่วนของผมถึงกลายเป็นยี่สิบเนี่ยเวลาที่ e-job เนี่ย e-job ตอนเนี้ยนะครับผมตอนที่เราเปลี่ยนเป็นตัวของคลาสสามแล้วหรือ high class กันเนี่ยแล้ว job เราวิ่งไปสี่สิบบวกๆแล้วครับผมมันจะสามารถที่จะปลดล็อกไอ้ตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะปลดล็อกพวก skill ต่างๆเนี่ยจากตอนแรกมันจะเป็นสิบหรือสิบห้าใช่ไหมมันจะกลายเป็นอ่าสิบห้าแล้วก็ยี่สิบประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะอย่างตัวของอ่าคลาสแรกผมก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะตอนที่เป็นตัวของดาบคลาสดาบนะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เออจะเป็นตัวของคลาสที่ สอง หรือเป็น class Knight นั่นเองครับก็จะอัพประมาณนี้ ผมจะพยายามอัพตัวของเอ่อไอตัวเนี้ยให้มันเต็มๆเลยนะครับเพราะว่ามันทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงขึ้นนะครับผมก็คือเพิ่มตัวของ Attack Speed เนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่เราโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมมีผลเป็นเวลา สามร้อย วินาทีถือว่าเยอะมากๆนะผมอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวของการอัพ Aura Blade นั่นเองครับ Aura Blade เนี่ยก็ทำให้ตัวของ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นพอสมควรนะอันนี้คือผมผมแนะนำให้อัพเลยนั่นเองนะครับต่อไปนะผมก็จะอัพอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเราจะได้ค่าโบนัส เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นค่า Hip ขึ้นมาด้วยนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวของ Lord Aura นั่นเองครับอันนี้ก็จะได้ในเรื่องของค่า crit damage เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโกงมากๆเลยนั่นเองครับ buff นี้ก็จะเป็น buff เลือดไหลเวลาที่ตีเงี้ยมันก็ทำให้เกิดศัตรูเกิดเคสของการเลือดไหล ซึ่งมันจะเป็นโบนัส damage เพิ่มเติมที่ทำให้เราเองอ่ะตีแรงขึ้นนะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับค่าที่ทำให้เหมือนกับ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะผมประมาณนั้นละกันเนาะแล้วค่าเอ่อตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะผมทุกๆการอ่าทุกๆของห้าวินะครับเราจะได้รับในเรื่องของ damage กายภาพเนี่ยถึงห้าหน่วยนะครับแล้วก็จะเป็นการโจมตีทั่วไปเนี่ยถึงสามสิบแต้มนะครับผมให้กับตัวของ Lord Knight นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวของ skill ออกมาให้ดูชัดๆแล้วกันนะครับว่าเวลาที่เรากด skill มันจะเป็นยังไงบ้างนะผมอ่ะประมาณนี้นะครับเฮ้ยอันนี้จริงๆมันต้องอยู่ช่อง auto เนาะโอเคอืมต้องอยู่ช่อง auto นะจริงๆไม่จำเป็นต้องเรียง skill ตามผมก็ได้นะผมเรียงเพราะว่าผมให้จำ pattern ของ skill ง่ายๆเฉยๆว่าเออ skill หนึ่ง สอง สาม pattern มันประมาณไหนแค่นั้นเองนะครับผมอ่าคือเรื่องการเรียง skill เนี่ยเพื่อนๆเรียงได้ตามถนัดเลยนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ผมยังไม่ได้มีเอ่อ skill บาง skill ที่สามารถรวบรวบ skill เนี่ยให้มันอยู่ใน skill เดียวได้นะครับผมอันนี้ยังไม่ทำ quest ถึงนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะอ่ะทีเนี้ย <coughs> เรื่อง skill ไปแล้วเรื่อง rune ไปแล้วเรื่องของไปแล้วนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะผมอ่ะทีเนี้ยสมมติเรายังไม่กินอาหารแล้วกันเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้กินอาหารเลยนะครับผมแล้วเราก็ตีตัวของไอ้ต้นไม้นะผมตอนแรกต้นไม้ผมตีประมาณ ยี่สิบถึง สามสิบ เค ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราตีเรา buff full option แล้วนะเราตีต้นไม้เนี่ยแรงเท่าไหร่ครับตอนนี้ทุกคนอันนี้ไม่ติด fairy สี่หมื่นสองพัน นะครับทุกคนโคตรแรงครับผมเนี่ยเห็นไหม สี่หมื่นสองพัน นะครับผมอันนี้เรายังไม่ได้รวม damage แบบยิบย่อยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมนี่เราไม่ได้รวม damage แบบยิบย่อยนะครับผมอย่างพวกเลือดไหลเนี่ยเรายังไม่ได้รวมนะครับทุกคนนะเออมาครับนี่ไปไงอันนี้ตี fairy อันนี้คือตีแบบชิวๆยังไม่ติด fairy นะผมสี่หมื่นนะผมโคตรโหดนะครับเนี่ยเนี่ยถ้าติดถ้าติด fairy นะผมหกหมื่นหกหมื่นสี่ทุกคนเฮียโคตรแรงแรงจัดอ่ะต่อไปนะผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อันนี้คืออาหารละกันเนาะเออตัวของอาหารเนี่ยผมเชียร์อะไรบ้างนะผมอาหารแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวของค่า strength นะครับผมอ่ะค่า strength เนี่ยมันทำให้ความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ทำ damage แรงขึ้นนิดหน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวของค่า Vit อย่างที่เราพูดกันไปว่าถ้าตัวของ Vit เราเยอะอย่างเงี้ยเออเราก็ทำ damage แรงขึ้นเพราะว่า Lord Knight ไอตัวของ Lord Knight หรือเป็น high class เนี่ยมัน มันมี skill passive ตัวนี้ที่ทำให้ตัวของเราตีแรงขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็คือตัวของค่า int นะครับผมมันจะเป็นบวก damage เวทอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับซึ่งอันนี้จริงๆมันจะมีผลมากๆต่อตัวของเอ่อตอนที่เราเป็น Rune Knight แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาลองให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นค่าคีนะครับผมกับค่า luck นั่นเองครับทำให้เราเนี่ยคีร้อยขึ้นนั่นเองนะครับเวลาที่ตีจะติดคีง่ายนะผมอ่ะแล้วก็อีกค่าหนึ่งก็คือเป็นค่า เอ จี แล้วก็เป็นค่าตัวของ Attack Speed เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราตีแรงขึ้นตีถี่ขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของขวดเขียวอ่าเขาเรียกว่าอาหารขวดเขียวผมเรียกอาหารขวดเขียวนะเป็นอาหารที่บวกเอ่อ เอ ที เค Speed เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับหรือ Attack Speed เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนึงเลยนะครับผมทำให้มันเราตีแรงขึ้นมากๆนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราผมขออนุญาตกดยาดูทั้งหมดเลยกดอาหารดูทั้งหมดเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างซึ่งอาหารเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้เป็นอาหารที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆหาได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผมเป็นอาหารที่แบบ basic basic แล้วกันเนาะอ่ะผมกดอาหารไปอืมประมาณนี้ full option นะ full option นะครับนี่ เรามาดูแล้วก็กด skill ให้ครบนะครับอืม กด skill ให้ครบนะครับ อืม อ่ะกด skill ให้ครบนะครับ skill นะครับผมตอนนี้ถ้าเราจะ buff ขึ้นมานะครับผม Attack Speed ของเราตันนะครับผม สี่ร้อยแปดสิบ ตันนะครับเน้นคำว่าตันเลยนะครับโดยที่ค่าเอ่อตัวของ เอ จี เราแบบแค่นี้นะครับผมแล้วก็ crit rate เราปาไป แปดสิบหก นะครับผม crit damage อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า นะ crit damage เราไม่ได้ร้อยเออ crit rate เราไม่ได้ร้อยนะครับผมอ่ะทีนี้เราลองมาลองมาตีดูว่าเราตีตัวของเนี้ยมันเข้าเท่าไหร่ปกติเราตี ห้าหมื่น เลยทุกคนขึ้นมาเยอะอยู่นะตอนแรกเราตี สี่หมื่น กว่านะตอนนี้เราตี ห้าหมื่น เลยนะทุกคนแล้วก็ตีเร็วมากครับผมดูดิปับปับปับมองแทบไม่ทันนะทุกคนโหดสัสๆ <laughs> โหดจัดๆนะผมนี่ประมาณนี้ครับผมเป็นไงถ้าติด fairy เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหก อะทุกคนถ้าติด fairy เจ็ดหมื่นหก เน้นย้ำนะครับผมถ้าเราไปตีบอสเนี่ยจะแรงขึ้นมากๆเลยนะฮะถ้าเราไปตีบอสแล้วแบบมี buff พาขึ้นมาในหัวอะไรอะไรพวกเนี้ยตีเป็นแสนทุกคนตีเป็นแสนจริงอันนี้ผมการันตีเลยเพราะผมเองแบบเพิ่งทำแบบพวกนี้มาเรียง rune ดีๆทำอันนั้นทำนี่ดีๆตีเป็นแสนครับโคตรโหดและที่สำคัญคือถ้าติดตัวของดาวตกด้วยทุกคนติดดาวตกเนี่ยทำ damage หมู่ในเชิงวงกว้างเนี่ยทุกคนเป็นแสนครับผมเอ่อพวก damage เลือดไหลหรือ damage แบบเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันตีเจ็บมากๆครับแม่งดอกเป็นแสนทุกคนโอ้โหผมแบบแกฉันเริ่มแบบเห็นภาพไนคีที่แบบเราเริ่มจะโหดโหดร้ายทารุณแล้วแกลองคิดภาพว่าเรายังไม่ได้เป็นตัวของแบบ Rune Knight นะเว้ยอันนี้คือเรายังไม่ได้เป็น Rune Knight ที่จะมีความโกงจากสอง skill เนี้ยเออยังไม่ได้มีความโกงจากสอง skill นี้นะฮะถ้าสมมติว่าเราเป็น Rune Knight แล้วมีความโกงจากสอง skill เนี้ยทุกคนครับ damage เนี่ยทะลุไปแบบหลักๆ basic ผมว่าน่าจะมี สองแสน ได้แบบ easy easy เลยแล้วก็การ์ดเนี่ยผมยังแทบไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเลยนั่นเองครับผมการ์ดที่ผมใส่ตอนนี้ก็จะเป็นการ์ดตัวเนี้ย ไอ้การ์ดตัวของบอสตรงเนี้ยมันจริงๆถามว่ามันโกงไหมผมว่ามันไม่ได้โกงมากนะผมอ่ะไอ้การ์ดเนี้ยจะโกงตอนที่เราจะเปลี่ยนเป็นตัวของคลาสที่เออสามนะครับหรือที่เราเรียกเป็น Rune Knight นั่นเองครับอันนี้จะเริ่มมีความ โอ พี ขึ้นมาประมาณหนึ่งแต่ถามว่ามันดีไหมมันดีประมาณหนึ่งครับแล้วก็การ์ดที่ผมใส่ก็จะเป็นการ์ดอันเนี้ยนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็ยัดไปเพราะว่าผมเองก็แบบยัดมั่วๆนะผมอ่ะไอ้การ์ดเนี้ยมันทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวของเกาะเราเนี่ยจะเป็นธาตุพิษนั่นเองครับธาตุพิษเนี่ยมันก็ทำให้ได้แบบเราตี damage ขึ้นมาประมาณหนึ่งนั่นเองครับบอกเลยว่าตีทีหน้าสั่นทุกคนโอ้โหตอนนี้ตีเป็นจะเป็นแสนแล้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมลองไปฟาร์มตัวของบอสให้ดูแล้วกันว่า ตอนนี้เราตีเจ็บแค่ไหนยังไงบ้างนะผมอ่ะ คือเราไม่มีในเรื่องของพระเข้ามาเข้ามาช่วยเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้เราจะฟาร์มแบบโซโล่นะครับผมอ่ะ อันนี้ผมยังเอ้ยแป๊บนึงนะ ผมต้องไปฟาร์มด่านนี้นะครับ ไอ้ด่านเมื่อกี้มันตายยากนะผมทุกคนนะ อ่ะ เราจะฟาร์มด่านนี้แบบคนเดียวแบบ all in แต่ว่ามันจะไม่ได้ของแหละทุกคน มันจะไม่ได้ของอะไรแบบมากมายนะผม อืม มันจะไม่ได้ของอะไรแบบมากมากมายนะ อืม มาดูกันครับ เราจะฟาร์มแบบคนเดียวแบบ all in นะครับผมหนุ่มๆ โอเค มา auto ครับ อันนี้คืออาหารเนี่ยมันอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีนะผม สิบห้าถึงสามสิบ นาทีโดยประมาณเนาะ นี่ เนี่ยมันจะมีค่าเนี้ย เออ เนี่ยมันบวกอาหารมาอยู่นะครับ ดูนะ ดูเราตีนะทุกคนนะ โอเคครับ มายัง เฮ้ยตีเลย อันนี้ติด fierce เนี่ยห้าหมื่น โอเคครับ มาเจ็ดหมื่นครับดูนะ นี่แปดหมื่นครับทุกคนโหดจัดดูดิแปดหมื่นครับสุดๆ เอ้ยแล้วมันมีอาหารอีกประเภทหนึ่งด้วยนะ ที่มันทำให้ damage ของเราแรงขึ้นอ่ะ มันมันเป็นพุดดิ้งอ่ะทุกคน อยู่เปล่าวะ หรือผมเอาไปเล่นไปทั่วที่หมดแล้ว มันจะเป็นอาหารแบบพุดดิ้งด้วย โคตรโหดครับ อืมอย่าบอกนะว่าวัน <laughs> มึงทำแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหม <laughs> นายมันนายมันไม่เคยทำอะไรดีสักสักอย่างใน WAN KUNG อาหารแบบพุดดิ้งกูไปแล้วว่าตอนนี้ จะรั่วดิมันมันไม่อยู่แล้วอะมันจะเป็นแบบเหมือนพุดดิ้งอะเออมันจะเป็นเหมือนพุดดิ้งโพไอ มันจะเป็นแท่นๆยาสักอย่างนี่เลย เรียบร้อยครับผมน่าจะแบบทำเล่นทำทั่วไปหมดแล้ว <laughs> โคตรรั่ว อ่ะทีเนี้ยทุกคนเราดูดูเราตีนะผมปากปากปากอันนี้คือมันปกตินะอืม ตีปกติปากปากปากนะเห็นไหมห้าหมื่น เอออันนี้สามหมื่นนะมันก็ทำให้ damage ของเราเบาลงพอสมควรอยู่นะเออดูตีปึกปึกบางทีมันเราเป็นด้วยความที่เราเป็นธาตุธาตุแบบอย่างดาบดาวตกมันจะเป็นตัวของธาตุแสงเนาะแบบเออมันเป็นธาตุแบบ holy เนาะถ้าแบบมันเจอธาตุที่แบบเราแพ้ทางมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เราตีค่อนข้างที่จะเบานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอันนี้ตีไปห้าหมื่นแล้วนะยังไม่ติด fairy นะผม fairy เนี่ยประมาณเจ็ดหมื่นนะทุกคนนะ fairy เนี่ยเราติดตีประมาณเจ็ดหมื่นนะครับผมทุกคนประมาณนั้น นะดูสบายชิบหายตีโคตร easy อินดี้อ่ะ ตีโซโล่ได้แบบสบายมากครับผม โซโล่ได้สบายจัดๆนะอันนี้เน้นย้ำนะว่าเรายังไม่เปลี่ยนเป็น rune นะถ้าเป็น rune นะเนี่ยผมว่าแบบมันกว่านี้เยอะครับผมอืม เดี๋ยวผมพยายามเร่ง job ขึ้นมาแล้วกันนะครับผม คือเรื่องมันเหลือเท่านี้เราไม่ตายนะผมเพราะว่ายามันมันฮิวทีมันเต็มหลอดเลยทุกคนนะไอยานี้โคตรดีฮิวทีเต็มหลอดโคตรเฟี้ยวนะครับ อืมตีปักปัก โคตรสุดโคตรสุด มาครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นบอสแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราตีบอสแรงแค่ไหนด้วยนะครับทุกคนนะมาดูว่าเราตีบอสแบบหน้าสั่นแค่ไหนด้วยนะครับอันนี้เน้นย้ำนะครับว่ายังไม่มีตัวของเอ่อเอ่อ buff จากตัวของพระนะครับผมถ้ามี buff จากพระเนี่ยมันจะแรงขึ้นไปมากกว่านี้อีกทุกคนจริงและที่สำคัญคือตัวของ Attack Speed ของเราแม่เจ้า มันตันมันแบบปาไปสี่ร้อยแปดสิบเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะถ้าเรากด skill แบบ skill ที่แบบมันสร้างในเรื่องของ Attack Speed เนาะเออแล้วแบบบางส่วนเรามีการกินยาไปด้วยเนี่ยโหบอกเลยว่าแบบ Attack Speed คือ คือ full มากอ่ะคือ full จริงคือฟันโคตรไวอ่ะแบบปุ๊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 บหายปุ๊บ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 หายเงี้ย โหดร้ายทารุณจัดๆนะผม ตีเป็นแสนตีเป็นแสนนะฮะ ถ้ามี buff พระไปด้วยเนี่ยผมพูดเลยว่าหนักหนักมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไอ้เรื่องการ์ดเนี่ยผมเอาตรงๆนะทุกคนนะอีกการ์ดเนี่ยผมไม่มีตังค์ว่ะ <laughs> อีกการ์ดแต่ละอย่างที่แบบมันดีอะแต่ผมไม่มีตังค์อะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะเออผมแบบไม่มีตังค์ที่จะแบบมามาล่อการ์ดอะดิการ์ดแม่งแพง <laughs> การ์ดบางการ์ดเนี่ยทุกคนเชื่อว่าแบบหลักแบบห้าสิบหกสิบ M อะแก <laughs> อาทิตย์หนึ่งฉันหาได้แบบประมาณยี่สิบสามสิบ M เองแกโหลแกแบบหกสิบมันไม่ได้ปะแก <laughs> ฉันไม่มีเงินซื้อนี่ แต่ว่าก็ถ้าใครที่เป็นแบบสายเติมผมพูดเลยว่าหลอดไอตัวของอาชีพ Knight คีเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบจะ โอ พี มากอะถ้ามันอยู่กับคนที่มีตังค์อะถ้าแบบแกมีตังค์เนี่ยฉันบอกเลยว่ามันโหดมากๆเว้ยอืมแต่ตอนนี้คือแบบล่อล่ออยู่นะครับผมอ่ะตียาวๆผมตียาวๆปักปักปัก ตีแบบ easy อ่ะเห็นเวลาอัดคลิปผมแล้วตีห้าแล้วทุกคนนะเพราะว่าตื่นสิบเอ็ดเห็นเห็นเห็นงานนะสูอืม โอเคมาทุกคนเราจะมาเจอบอสแล้วบอสมันไม่ได้เก่งไม่ได้กลัวครับหนุ่มมาดูกันนะครับ ตีครับผมอันนี้คือยังไม่ติด fairy ครับ fairy มาปาไป เจ็ดหมื่นสองนะครับทุกคนอืมเจ็ดหมื่นสองครับผมรัวๆครับตีปัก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  เจ็ดหมื่นสองครับถ้ารวมดาวตกถ้ารวมเลือดไหลด้วยเดี๋ยวผมว่ามีเอ่อแปดหมื่นเก้าหมื่นถึงแสนได้เลยครับผมพูดสุดนะครับอืม นี่ประมาณนี้โคตรสุดเป็นไงอันนี้เราเรายังไม่ตีติด fairy นะครับผมดูนะ ตีบอสแบบน้าสั่นบอสจะตายนะบอส บอสจะแบบไปเฝ้าพระอินทร์แล้วตอนนี้บอสแบบจะตายแล้วจ้า <laughs> ซอยบอสจนตายทุกคนดูดิ ติ๊กติ๊ก easy <laughs> บอสยังไม่ได้แปลงร่างเป็นออร่าเลยผมเรียกว่าม่องเทงไปซะแล้วนะผมอ่าประมาณนั้นนะครับ ก็สุดกุ้ยเต๋สุดกุ้ยเต๋ เออ ได้รองเท้ามาด้วยครับไอ้พวกรองเท้าต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าจะเก็บไว้นะผมประมาณนั้นโอเคอันนี้มาลงให้ดูแล้วกันนะครับว่าเออบทบทบาทของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้พอเราเริ่มมีของเริ่มมี rune เริ่มมีอะไรต่างๆแล้วมันตีแรงขึ้นมาจริงๆนะครับผมใครที่เล่น Knight คีก็อย่าย่อท้อนะครับผมจริงๆ Knight คีเก่งนะแต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องมีของประมาณนึงแล้วก็อาจจะต้องมีในเรื่องของส สตุ้งสตังค์ประมาณนึงด้วยเพราะว่าการ์ดแพงมาก <laughs> ก็ถ้าเป็นสายฟรีถามว่า Knight คีดีไหมผมว่าก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะอะจริงๆนะครับผมอะก็สำหรับ episode นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถือว่ามาแชร์ข้อมูลมาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆฟังแล้วกันถ้าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออะไรที่เพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปผมได้เลยนะครับอาหารแบบนี้พี่ใส่ rune แบบเออใส่การ์ดแบบนั้นนะครับผมทำแบบนี้น่าจะดีกว่าสามารถที่จะแนะนำได้เลยนะครับผมอ่าไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย